สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อความในใจที่เขามีต่อคุณ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่นะ เขามีความในใจยังไงเกี่ยวกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ในตอนนี้ ความในใจเราดูแบบ เอาแบบทุกอย่างเลยแล้วกันเนาะ เขามองคุณยังไง แล้วก็คิดยังไงกับคุณ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มดูกันเลยนะ เขามองคุณยังไงก่อน อืม โอเค คนนี้นะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะคะ มีความน่ารักอ่อนหวาน อ่อนโยน ไฟมันสว่างไปหรือเปล่าเนี่ย ไฟมันตกกระทบตรงนี้พอดี อ่ะ เขาอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักอ่อนโยนนะคะ แล้วก็มีความเป็นเด็ก มีความสดใส มีความร่าเริงอยู่ในตัวเหมือนกัน แล้วก็เอ่อเป็นคนที่ดูเหมือนจะเป็นรักอิสระ ไม่ค่อยชอบยึดติดกับอะไรต่างๆ ไม่ชอบกฎเกณฑ์ ไม่ชอบกฎระเบียบ ไม่ชอบแบบ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ชอบทำอะไรแบบตามใจ แล้วก็ชอบใช้ชีวิตแบบ slow life แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบความซีเรียส ไม่ชอบความกดดัน ถ้าตรงไหนที่อยู่แล้วไม่สบายใจ คุณจะเดินออกจากตรงนั้น อืม ต่อให้แบบมันเป็น safe zone ของคุณ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่โอเคแหละ มันปลอดภัย มัน มันดีกับคุณ แต่ว่าถ้าคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจอะ แบบมาสั่งให้คุณทำนู่นทำนี่ เอ่อ เช่น เช่น ถ้าเป็นในเรื่องของ ของงาน สมมุติคุณอยู่บริษัทหนึ่ง ทำงานที่บริษัทหนึ่ง หน้าที่การงานก็ดี เอ่อ การเงินก็ดี รายได้รายรับอะไรของคุณเนี่ยดีหมดเลย แล้วก็เป็นงานที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณทำไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวคุณ คุณรู้สึกเบื่อกับ กับงานนี้ หรือว่าเบื่อบริษัทนี้ เบื่อกฎระเบียบอะไรต่างๆ เขาอาจจะบังคับคุณ เช่น คุณอาจจะเป็นแบบพวก fashionista ชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่บริษัทนี้มีกฎ มีข้อห้ามว่าต้องแต่งตัวให้ ให้ดูเรียบร้อยนะ อย่า เอ่อ แฟชั่นจ๋าเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกแบบอึดอัด มันไม่ใช่ตัวคุณ หรือว่าอาจจะมีแบบเพื่อนร่วมงานบางคนที่ชอบมาจู้จี้ หรือชอบมาก้าวก่ายคุณอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นหัวหน้าของคุณ อะไรก็ตามอ่ะที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ต่อให้พื้นที่ตรงนั้นมัน มันดีอยู่แล้ว มันเป็น safe zone ของคุณ แต่คุณก็จะเดินออกไป เพราะคุณ คุณทนไม่ได้กับการที่ กับการที่จะต้องมาแบบ เอ่อ ถูกบังคับให้ทำนู่นทำนี่อะค่ะ อืม แล้วคุณอะก็ไม่ชอบความเร่งรีบ ไม่ชอบการแข่งขัน คุณชอบใช้ชีวิตแบบ แบบสบายๆ ชิลๆ อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าอะไรของคุณไป หรือว่ามีโลกส่วนตัวว่างก็ไปเที่ยว อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้ที่เขามองคุณนะ แต่เขาก็มองว่าอีกแง่หนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณ คุณมีความน่ารัก น่ารัก มีความสดใส มีความกล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้ามากกว่า มากกว่าที่เขาคิดอะ ก็คือ คือเขามองคุณอะ เขาบางครั้งเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะกล้าทำอะไรแบบนั้นแบบนี้ เพราะว่าลุคของคุณ คุณดูเป็นคนนิ่มๆ ดูเฉยๆอะ ดู ดูแบบไม่อะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ย ดูเป็นคนแบบนุ่มนิ่มอ่อนหวานน่ารักอ่อนโยนอะไรอย่างงี้ เออ แต่ว่าเวลาคุณตัดสินใจอะไรเนี่ย คุณก็แบบ คุณก็ทำเลย บางครั้งก็คือการตัดสินใจของคุณอาจจะดูกล้าบ้าบิ่นจนแบบเขานึกไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่อบอ้อมอารี เอาใจอก เอ่อ เอาใจเก่ง แล้วก็เอาใจใส่เขาดีนะคะ มีความห่วงใย อืม เขามองคุณในแง่ดีนั่นแหละนะ <laughs> ทีนี้ขอดูความรู้สึก อันนี้คือสิ่งที่เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงในสายตาเขานะ ทีนี้ขอดูว่าแล้วเขาอ่ะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ Knight of Pentacles Four of Pentacles แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผู้อ่านขอปรับ อ่า ดีขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้แสงมันจ้าเกินไป Death Emperor Page of Cups อ๋อ คุณสองคนเคยมีปัญหากันหรือเปล่า บางทีอ่ะคุณอาจจะ เอ่อ คุณกับเขาอ่ะยังมีความรู้สึกต่อกันยังรักยังชอบกันอยู่แต่ ด้วยความที่คุณเป็นคนเป็นคนแบบเนี้ยอย่างที่เขามองอะค่ะว่า ถ้าตรงไหนทำให้คุณไม่สบายใจคุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่โอเคคุณ จะเดินหนีไป คุณจะไปจากที่ตรงนั้น และเขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกอึดอัด หรือทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโกรธเคืองงอนอะไรก็แล้วแต่คุณยังรักเขาแต่คุณก็เดินหนีไปคุณก็ ยอมยอมหันหลัง ยอมเดินจากไปอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าถ้าอยู่แล้วมันก็คงไม่โอเคอยู่แล้วมันไม่มีความสุขต่อให้รักแค่ไหนก็ ก็ต้องตัดใจอ่ะก็ต้องลองไปหาที่อื่นเผื่อว่าจะมีที่อื่นที่ทำให้รู้สึกสบายใจกว่านี้หรือว่าบางทีไปอยู่คนเดียวอาจจะสบายใจกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณก็มีความคิดแบบนี้แล้วก็คุณกับเขาก็อาจจะแบบห่างๆกันไปหรือว่าบางคนอาจจะเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอ่ะเขายังคงยึดติดกับคุณนะยังคงไม่ปล่อยวางนะคะแล้วก็ ยังคง รอคอยจังหวะรอคอยโอกาสนะที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เขามีความรู้สึกแบบจริงจังกับคุณมากๆเลยนะ ไพ่เหรียญออกมาเยอะอะแล้วแบบ ไพ่ The Emperor มีความจริงจังมีความมั่นคง แล้วก็ เขามีความรู้สึกดีๆอยากจะมอบให้กับคุณนะคะ ยังคงรักอยู่ถ้าคุณสองคนเนี่ยเคยคบหากันแล้วเลิกลากันไปอะอยากจะบอกว่า เขาเคยรักคุณยังไงเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แล้วก็เป็นความรักที่ที่แบบจริงจังอะมันไม่ใช่ความความหลงไม่ใช่ความแบบ อารมณ์ชั่ววูบฉาบฉวยชั่วคราวอะไรแบบเนี้ยแต่มันมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะ ลงเอยกับคุณอยากจะอยู่กับคุณแบบยาวๆอ่ะต่อให้ห่างกันไปต่อให้เลิกกันไปแต่ใจเขาอ่ะก็ไม่เคยออกไปจากคุณเลย ในใจเขาก็ยังมีคุณอยู่เสมอ อืมแล้วเขายังรอคอยเวลารอคอยจังหวะนะคะที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คนคนนี้เขาอาจจะแบบไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายนัก คุณอาจจะไม่รู้อาจจะแบบ ไม่เข้าใจความรู้สึกเขาหรือไม่เข้าใจความคิดของเขาก็ได้เพราะเขา เป็นคนเหมือนไม่ค่อยพูดนะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกดูแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ดูจะไม่ใช่คนโรแมนติก คุณอาจจะไม่ชอบตรงนี้ก็ได้ คุณกับเขาอาจจะมีลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างที่มันแบบมันเข้ากันไม่ได้อะ เออ คนนึงอาจจะ อาจจะชอบแบบ สบายๆ ชิลๆ แต่อีกคนนึงดูเหมือนจะเป็นคนที่อยู่ในกฎเกณฑ์พอสมควร หมายถึงเขาอะ ตัวเขาดูจะเป็นคนที่แบบเจ้าระเบียบอะ แล้วก็เป็นคนนิ่งๆ ดูมีความสุขุม ดูมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เออ ในขณะที่คุณจะเป็นแบบสบายๆ อารมณ์แบบเด็กๆ ใช้ชีวิตแบบ slow life อะไรอย่างนี้มากกว่าเขาอ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเวลาอยู่กับเขา ต่อให้คุณจะชอบเขาแค่ไหน หรือรักเขาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีบางอย่างบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่โอเค คุณเบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแค่เบื่อ อาจจะแค่งอนก็ได้นะ บางทีเขาอาจจะแบบไปออกคำสั่งกับคุณ หรือว่าควบคุมคุณมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยแบบรู้สึกแบบเบื่อ ก็เลยเดินหนี ก็เลยไม่อยากคุยด้วย ก็เลยบล็อก อะไรอย่างนี้ก็มี อืม แต่นี่แหละนะคะ ความรู้สึกของเขาอ่ะ ก็ยัง ก็ยังคงอยู่กับคุณ เออ ความรักที่เขามีให้ เคยมีให้ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้น ยังไม่ได้เปลี่ยนใจ แล้วก็อยากขอโอกาสมาเริ่มต้นความรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็รอจังหวะรอโอกาสนะ เหมือนเขาแบบอยากทักทายคุณมาค่ะ อืม Kisses unconditionally loving เห็นไหม เขารักคุณนะคะ falling in love เขารักคุณมาก อืม คนเนี้ย Healthy choice เขา ผู้อ่านว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณกับเขามีปัญหาเรื่องอะไรกันน่ะ เขาคนเนี้ยเหมือนแบบ เรียนรู้ เรียนรู้แล้วนะคะว่าถ้าเกิดเขา เขาไปควบคุมอะไรคุณหรือออกคำสั่งคุณมากเกินไปแล้วทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณหนีจากเขาไปเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขาเรียนรู้แล้วอะว่า ว่าถ้าจะรักใครสักคนเนี่ยมันต้องปฏิบัติตัวยังไง ถ้าเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต คุณเป็นคนยังไง แล้วเขาจะต้องปรับเปลี่ยนตัวยังไง เขาจะต้องดูแลคุณยังไง อืม และการที่เขาได้พบคุณน่ะ มันทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง เรียนรู้ที่จะ รักคนอื่น เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ดูแลตัวเองเป็น รู้ว่า อะไรที่มันตึงเกินไป มันก็ต้อง มัน มันก็ไม่ดีอ่ะ มันต้องผ่อนบ้าง หรืออะไรที่มันหย่อนยานเกินไป มันก็ไม่ดีเหมือนกัน มันเหมือนกับได้กลับมามองย้อนอะไรหลายอย่างด้วย มันทำให้เขามีความสุขมากขึ้น หมายถึงว่าการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของเขาอ่ะ มันมันง่ายขึ้น ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมองอะไรในแง่ ในแง่ที่แบบตึงเครียดหรือว่า มองในด้านเดียว แต่พอรู้จักกับคุณนะเขาเห็นอีกด้านนึง เห็นอีกมุมนึง ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วมันได้ ได้เอ่อเหมือนประสบการณ์ใหม่ หรือความรู้ใหม่ๆ เอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะ แล้วทำให้ เนี่ยทำให้เขาอะ เอ่อเรียนรู้ในเรื่องของความรัก เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น แต่ว่าจะให้มีความสุขกว่านี้ หรือดีกว่านี้ก็คือเขาอยากมีคุณในชีวิตนะคะ โอ้ Twin Flame คุณกับเขาเป็น Twin Flame กันนี่เองนะคะ มีความเป็น Twin Flame มีความเป็นหยินหยางเห็นไหมก็คือมีความแตกต่างกันนะแต่ว่าก็ก็เข้ากันได้ เออ แล้วก็อย่างที่ผู้อ่านบอกอะการที่เขาเจอคุณอะมันทำให้เขาแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ซึ่งเอามาพัฒนาตัวเองให้เขาแบบดีขึ้นอะ นั่นแหละมันเป็นเรื่องของของ Twin Flame การเจอกันแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เติบโตขึ้น เหมือนมาสะกิดหรือมาจุดประกายอะไรอีกฝ่ายหนึ่งอะให้ให้คิดได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ลองก็ลองทบทวนดูนะ ลองคิดดูนะว่าคุณน่ะได้อะไรจากเขาบ้าง คุณได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้าง เขาอะเหมือนตื่นรู้แล้วว่าเขาอะได้เรียนรู้อะไรจากคุณ แล้วทำให้เขาได้พัฒนาตัวเองแล้วด้วย ทางฝั่งคุณพัฒนาหรือยัง เพราะว่าเรื่องของ Twin Flame นะคะ ถ้ามันจะให้สมบูรณ์แบบได้กลับมา reunion กันแบบ แบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือต้องพัฒนา ทั้งคู่อ่ะ ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพัฒนานะคะ แล้วมันจะต้องมาอยู่ในระดับที่แบบเท่ากัน แล้วมันจะดีมาก แล้วมันจะได้กลับมา reunion กัน อืม ในเมื่อคุณสองคนมีความเป็น Twin Flame กันอยู่อ่ะ <laughs> มันก็เลยต้องมาแนวนี้ คุณต้องลองไปทบทวนดูแล้วแหละ อืม ว่าคุณ พัฒนาอะไรขึ้นบ้าง คุณเติบโต ด้านไหน คุณมีความคิดด้านไหนที่แบบ เฮ้ย เราไม่เคยคิดได้แบบนี้ เราไม่เคยทำได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณได้ความรู้หรือประสบการณ์อะไรจากเขา ก็ลองไปคิดดูนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ